ข้างล่างแล้วล่ะมันแอบอยู่ข้างล่าง
มันยังไม่อยู่ มันยังไม่อยู่ยังไม่ขึ้นมา
มันนอนหลับอยู่ตรงพื้นข้างล่าง
มัน
เต็มเลยเป็นร้อยแม่มานี่แล้วบาย แม่ระวังเหยียบอึหมาเอ้ยเหยียบขี้หมาแม่เหยียบขี้หมานะ แม่เหยียบขี้หมาเปล่า <laughs> แม่เหยียบขี้หมา <laughs> เหยียบขี้หมาหรือเปล่า
นี่เอาเม็ดไว้เนอะ
เนี่ยต้นพริกต้นนี้สูงมาก
มันหักไปแล้วต้นมันหักไปแล้ว
เนี่ย
มีต้นเดียว
ต้นพริก ดูดิคะสูงทุ่มหัวเลย
ที่ไม่
นี่ไปจือ
เก็บมาเม็ดหนึ่งเนี่ย
ฮะ เก็บมาแล้วเหรอ นี่ไงนี่ เยอะแยะโอ้โหพริกเต็มเลย
กำลังสุก
อู้ยพริกออกเต็มเลย
ถ่ายรถแม่ยัง
ฮะถ่ายแล้ว
ถ่ายรถ
ทำไมอ่ะ นี่ไงรถจอดอยู่นี่
ตรงนี้มีเยอะแต่ว่ามันยังไม่มีลูก
โอ๊ยมืดอ่ะ เอาไปไหน ให้อาหารปลา แม่ไปให้อาหารปลา เอ้าเดินไปได้
ไม่ให้อาหารปลาแม่
โอ้ยแม่ทาแป้งขาวโบ้เลย <laughs> อุ้ยพริกต้นนั้นก็ออกเต็มเลย
อืม
แม่ให้อาหารปลานะคะ เนี่ยตำลึงมันพันต้นดอกไม้
นี่ แม่ไม่ได้เอา ไอ้นั่นมา
ดูดิมันพันขึ้นไปถึงยอดต้นมะพร้าวเลยอะ ตำลึงขึ้นไปถึงยอดมะพร้าวเลย โอ้โหยอดตำลึง สูงมาก
ดูพริก
อ้าว
ดูพริก
อันนี้ไม่ใช่ต้นมะพร้าวนี่นานี่ต้นอะไรอ่ะ
หมาก หมากออกมา เป็นพวงๆหมากมาเป็นพวงๆ
ต้นหมาก อ๋อ ต้นหมาก ดึงตำลึงออก ตำลึงเต็มเลย ตำลึง มียอดแต่คงไม่พอแกง คงไม่พอต้มจืด เอ๊ะ โอ้ แม่ให้อาหารปลา ปลาเยอะแยะ ปลาเยอะแยะ อู้อู้อู้ อู้เห็นแต่ข้างหลังแม่ เย้จะจบคลิปแล้ว
ดูอะไรหมด
หันหน้ามาหน่อย จบคลิปแล้ว
เออ
<laughs> เอ้ยค้างไว้ค่ะ เอ้ยสวยสวยสวย
เออ
โอเค ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกท่านนะคะขอให้มีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆ
อ่าดูปลา
สวัสดีค่ะ
เลี้ยงดูปลา
ขอจบคลิปนะคะ
อ่าสวยงาม
แม่ เลี้ยง